รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะมทร.ธัญบุรีร่วมกับจังหวัดสระบุรีผลักดันเผือกหอมบ้านหมอขึ้นทะเบียนเป็นสินค้า GI กับกรมทรัพย์สินทางปัญญา
นายผล ดำธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในพิธีมอบหนังสืออนุญาตใช้ตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทยสินค้าเผือกหอมบ้านหมอให้แก่เกษตรกรผู้ผลิตและผู้ประกอบการณห้องรับรองชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดสระบุรีโดยจังหวัดสระบุรีได้ขอขึ้นทะเบียนเผือกหอมบ้านหมอเป็นสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือสินค้า GI กับกรมทรัพย์สินทางปัญญาซึ่งทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาได้มีการจัดประชุมชี้แจงโครงการการจัดทำระบบควบคุมคุณภาพและมาตรฐานสินค้า GI เผือกหอมบ้านหมอโดยมีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเป็นที่ปรึกษาโครงการซึ่งคณะทำงานเพื่อการพิจารณาคำขอตรวจสอบควบคุมคุณภาพและแหล่งที่มาของสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI ได้มีการลงพื้นที่พิจารณาหลักเกณฑ์เงื่อนไขและผลการตรวจสอบกระบวนการผลิตเสนอรายชื่อผู้ผ่านการตรวจสอบไปยังกรมทรัพย์สินทางปัญญาซึ่งกรมทรัพย์สินทางปัญญาได้ส่งหนังสืออนุญาตให้ใช้ตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทยสินค้าเผือกหอมบ้านหมอให้แก่เกษตรกรผู้ผลิตและผู้ประกอบการค้าจำนวน 40 รายสำหรับเผือกหอมบ้านหมอปลูกมากในจังหวัดสระบุรีครอบคลุมพื้นที่ 3 อำเภอได้แก่อำเภอบ้านหมออำเภอดอนพุธและอำเภอหนองโดนเป็นเผือกหอมมีหัวขนาดใหญ่สายพันธุ์เผือกหอมเชียงใหม่หรือเผือกหอมพิจิตรเนื้อเผือกมีสีขาวอมม่วงอ่อนมีเส้นใยสีม่วงกระจายทั่วหัวเมื่อนำมานึ่งหรือต้มเนื้อเผือกจะร่วนซุยและมีกลิ่นหอมเป็นพิเศษกว่าเผือกหอมทั่วไป อาทิตยาปกทานังทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีรายงานค่ะ